รู้สึกว่าดีขึ้นจากครั้งที่แล้วมากเลยค่ะ
คะแนนความเจ็บเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่คะ
ให้สี่ค่ะ
จะเห็นได้ว่าหลังทำไปแล้วสี่ครั้งบริเวณที่สิวอักเสบลดลงหรือว่าหายไปเยอะมากดูจากหน้าฝั่งนี้แล้วก็หน้าฝั่งนี้นี่ตอนนี้นะคะก็จะมีแค่นิดหน่อยเดี๋ยวให้ดูด้านขวาของใบหน้าน้องนะคะจะเห็นได้ว่าสิวอักเสบลดลงเยอะมากเลยแทบจะไม่ค่อยมีแล้วต่อมานะคะก็จะดูที่หน้าด้านซ้ายของน้องนะคะตอนนี้สิวอักเสบด้านซ้ายก็ลดลงไปเยอะมากจะเห็นได้ว่าสิวของน้องนะคะลดลงไปเยอะมากเลยน้องให้คะแนนนะคะว่าลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วดูจากภาพครั้งแรกที่เราทำความมันล่ะคะลดลงไปเยอะไหมคะ
แปดสิบค่ะ เยอะอยู่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับผลลัพธ์ที่หลังทำไปแล้ว
ดีขึ้นมากมากเลยค่ะ ใช้ชีวิตง่ายดีค่ะ
ค่ะแล้วชอบไหมคะหลังทำไป
ชอบค่ะ
เดี๋ยวให้น้องช่วยแนะนำสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วคนที่มีปัญหาผิวเหมือนกันกับเราหน่อยนะคะ
อยากให้ดูแลรักษาดีดีค่ะ ให้ดูแลด้วยถูกวิธีค่ะ